Ooh, she's washing dishes right now. Soon we'll be in Neverland. Yeah, she shines all the time like a star on the mic. Don't think that anybody.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss คุณอีกแล้วเดี๋ยว เริ่มต้นปีก็คือลิ้นพันกันเลยทีเดียว ก็วันนี้นะคะเป็นการอัดคลิปวันแรกหลังจากต้อนรับปี 2022 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราเนี่ยจะมา recap ชีวิตในปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งไม่มีอะไรเลยค่ะ เพราะว่าว่างเปล่าแล้วก็แบบอยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ไปไกลสุดก็คือพัทยาอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ว่าก็แล้วแต่ทุกคนจะมาแต่งไปแล้วก็เมาไปนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับปี 2021 แต่ว่ามันก็มีเรื่องพีคนะ คือมันไม่ได้เรื่องราวเยอะขนาดนั้น เพราะว่าปีก่อนนะเราจะเล่าเป็นแบบเดือนๆเลยใช่ไหมแบบมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็อาจจะแบบเล่าข้ามหน่อยเพราะว่าบางเดือนก็ไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ว่าถามว่าปีนี้พีคไหมค่อนข้างพีคนะสำหรับหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะ เครื่องสำอางที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเครื่องสำอางที่อยู่ในคลิป favorite ประจำปีของเรานะคะ ก็เลือกมาเพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าแบบพอแต่งจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนาะก็เลยเลือกเครื่องสำอางจากในคลิปนั้นมา ลงคลิปไปแล้วนะคะทุกคน favorite ประจำปี 2021 ไปดูได้ ทุกอย่างก็คือใช้จริง no sponsor นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รองพื้นนะคะ ก็จะใช้เป็น Maybelline Fit Me นะคะ ที่อยู่ในคลิปด้วยเนาะก็เป็นตัว cushion ซึ่งปกติทุกคนก็จะรู้ว่าเราเนี่ยก็คือใช้แบบว่ารองพื้นใช่ปะแต่ว่าเขาออก cushion มาก็คือใช้เลยเริ่มเลยคือแบบดีมาก วันนี้ก็คือถ่ายในห้องนอนนะคะซึ่งก็เป็นมุมที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเราถ่ายคลิปเท่าไหร่เนาะเพราะว่าถ่ายแต่ในห้องสตูแต่คิดว่า ถ่ายห้องนี้ก็แสงสวยดีเหมือนกัน นี่โบกไปนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาบ่นกันบ้างเริ่มมาในปี 2021 ก็คือเดือนมกราคมใช่ไหมก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าเป็นช่วงที่โควิดเริ่มที่จะระบาดหนักขึ้นนะคะเพราะว่าตอนปลายปีเนี่ยเราไปเชียงใหม่มา ซึ่งเป็นช่วงที่แบบว่ายังไม่ได้ระบาดเนาะแต่ก็พอไปเชียงใหม่ปุ๊บระบาดเลยค่ะระบาดเริ่มระบาดที่เชียงใหม่ด้วยมันจะซวยอะไรขนาดนั้น คือตลอดทั้งปีทุกคนแทบไม่ได้ไปต่างจังหวัดเลยพอไปเชียงใหม่ปุ๊บคลัสเตอร์มาเลยทำไม อ่ะนี่เห็นไหมทุกคนมันธรรมชาติเวอร์ชอบใช้มากคือมันแบบดูดิธรรมชาติโคตรๆแล้วก็เดือนมกรานะคะก็คืออีกหนึ่งผลงานที่เราถ่ายไว้แล้วเรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจแล้วค่อนข้างเป็นไวรัลก็คือแต่งหน้าเป็นอิมจูกยองนะคะจากเรื่อง True Beauty นั่นเองแต่ว่าเราไม่ได้แต่งตามซีรีส์นะคือเราแต่งตามในการ์ตูนนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยถือว่าเป็นการเปิดปีใหม่ที่แบบ happy ทุกคนชื่นชอบผลงานอะไรอย่างงี้นะฮะอันนี้ทุกคน cushion มันก็จะมีความธรรมชาติแบบนี้มันก็จะไม่ได้แบบปกปิดแบบว่าดีมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าบางมากอันนี้ก็คือบางเบาสุดๆแล้วก็ใช้ง่ายสุดๆนะทุกคนก็เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ต่อตามรอยต่างๆซึ่งก็จะใช้เป็น NARS ตัวนี้นะคะเราจะใช้2ตัวเป็น NARS แบบแท่งปกติกับแบบตลับแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาก็ไม่มีอะไรอีกแล้วแต่ว่าเดือนกุมภาเนี่ยเป็นเทศกาลใช่ไหมจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เราค่อนข้างที่จะเล่นใหญ่หลายงานมากๆคือมีความไปถ่ายงานนอกสถานที่ไปเช่าสถานที่ไปถ่ายสตูดิโอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งส่วนใหญ่อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่างานที่ไปเช่าสถานที่หรือว่างานที่เล่นใหญ่อะไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นคลิปที่สนอง need เราลุคมันก็ค่อนข้างที่จะประหลาดหรือว่าแฟนซีอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเวอร์เวอร์หน่อยซึ่งลูกค้าก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบสปอนเซอร์ให้กับคลิปที่มีความเขาเรียกว่า mass หน่อย mass ในที่นี้คือแบบว่าเข้าถึงง่ายเช่นลุค everyday look แต่งหน้าตามเกาหลีอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่าแบบคอสเพลย์อ่ะน้อยมากที่สปอนเซอร์จะเข้าถ้าสปอนเซอร์จะเข้าอ่ะก็ต้องเป็น feel แบบว่าค่ายเกมหรือว่าค่ายหนังมาจ้างอะไรอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำส่วนใหญ่ก็จะทำเพราะ passion ของตัวเองนะคะเพราะว่าลุคแต่งหน้าสุดท้ายมันมีอยู่ไม่กี่ลุคทุกคนแล้วเราก็ไม่สามารถที่แต่งแบบ everyday look ตลอดไปได้แล้วก็ต้องหาอะไรใหม่ๆมาแบบให้คนดูเราดูด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็แลกมากับการออกเงินเองนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเราชอบมากเรา enjoy ถึงแม้ว่ายอดวิวของคลิปที่มันเล่นใหญ่ๆอ่ะมันจะแบบไม่ได้เยอะเท่ากับยอดวิวที่เราแต่งหน้า everyday look หรือว่าแต่งหน้าเบาๆอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันได้แสดงศักยภาพดีมันทำให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยชอบนะฮะก็กราบหวังว่าทุกคน จะเข้าใจ <laughs> แล้วก็กราบแบบว่ายอดวิวในปีหน้ามันจะเยอะขึ้นกับคลิปที่เล่นใหญ่ <laughs> เพราะว่าอย่างเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นตรุษจีนใช่ไหมทุกคนแล้วก็ไปเช่าสถานที่ช่วงนั้นอินหว่องกาไวมากคือชอบ mood แบบนั้นก็เลยแบบว่าไปเช่าสถานที่นะคะขึ้นคลิป <laughs> หวังว่าทุกคนจะไปดูย้อนหลังกันได้นะคะก็เป็นคลิปที่เราค่อนข้างที่จะชอบมากในเรื่องของ mood ในเรื่องของแบบภาพอะไรคือตั้งใจทำมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เป็นคลิปที่โชคดีตรงที่ว่าฉายยงก็คือแบบสนับสนุนสถานที่ให้เราได้ไปถ่ายฟรีก็แบบ <gasps> ดีใจมาก <laughs> ก็เลยแบบว่า review ให้เขาเต็มที่เลยอ่ะงานผิวนะทุกคนนี่งานผิวก็จะประมาณนี้จะเห็นว่าฝั่งเนี้ยเราลงอ่ะก็มันก็ยังเห็นรอยสิวของเราอยู่นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมันเป็น everyday look กับทุกคนเราไม่ได้ต้องการความปกปิดขนาดนั้นให้มันเห็นรอยกระรอยบ้างเล็กน้อยให้มันเป็นผิวที่มีความธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ย แต่ก็ถ้าสมมติว่าอยากลงเพิ่มกูพูดอะไรอ่ะกูพูดเสร็จปุ๊บกูก็ลงเพิ่ม เป็นไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะลงเพิ่มนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงเพิ่มด้วย NARS ตัวนี้นะคะก็คือแต้มไปเฉพาะจุดอันนี้มันก็จะมีความหนาแน่นกว่าปกปิดมากกว่าแล้วก็เราจะแต้มไปตรงบริเวณที่มันเป็นสิวแบบเล็กๆน้อยๆกรุบกริบนะฮะจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะหาหรือหันเรื่องสิวเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงต้นปีแรกเนี่ยก็คือเรากินยาคุมนะคะเพื่อที่จะปรับฮอร์โมนแล้วก็ผลพวงก็คือหน้าใสเวอร์แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนฟังแล้วก็จะไปซื้อกินตามเลยไม่ได้นะคะควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยที่อาจจะมีโรคประจำตัวมันอาจจะมีอาการแทรกซ้อนบางคนอาจจะแพ้บางคนอาจจะกินแล้วอ้วนขึ้นบางคนอาจจะกินแล้วแบบตัวบวมบางคนอาจจะกินแล้วปกติบางคนสิวเห่อบางคนสิวลดแล้วแต่คนนะทุกคนเป็นยาที่แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนกินนะคะแต่ว่าของเราก็คือโชคดีตรงที่ว่ากินแล้วเนี่ยก็คือนมใหญ่ <laughs> นี่ข้อดีก็คือแบบมีความเต่งตึงมากหน้าอกก็คือขึ้นมา1นิ้วนะคะดีใจเวอร์แล้วก็ผิวใสมากนะคะในตอนนั้นแต่ว่าพอเลิกกินเนี่ยก็คือฮอร์โมนปรวนแปรปรวนไปหมดเลิกกินเพราะอะไรเพราะว่าจะฉีดวัคซีนแล้วตอนนั้นมีข่าวว่าคนแบบเสียชีวิต กลัวค่ะก็เลยเลิกกินกระทันหันเลยเพราะว่าต้องรีบไปฉีดวัคซีนในอีก1เดือนเลยก็เลยแบบชิบหายละเลิกกินเสร็จปุ๊บโอ้เป็นสรวนเลยค่ะปจดคือสรวนไปหมดนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาก็ออกมาบอกแล้วนะว่าจริงๆก็คือไม่ต้องหยุดก็ได้ยาคุมเลยแต่ว่าก็เป็นโรคก็คือหยุดแม่งเลยค่ะกลัว <laughs> ผลพวงต่อมาก็คือสิวขึ้นค่ะเพราะว่าฮอร์โมนมันสวิงมากทุกคนสรุปก็คือกลับมาสิวขึ้นอีกรอบแต่ว่าตอนนี้ก็คือรักษามาจนแบบคือค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วเหลือแต่รอยนิดหน่อยแล้วก็มีสิวขึ้นบ้างนิดหน่อยนะคะผิวอาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนกินยาคุมนะอาจจะแบบรูขุมขนก็อาจจะกว้างขึ้นอะไรเงี้ยก็แต่ไม่เป็นไรก็ดีกว่าก่อนหน้านั้นเยอะแล้วนะคะแต่ก็เราไปรักษาสิวที่ดร.แบงค์คลินิกนะคะ tie-in ให้รักษาจริงใช้ยาของเขาใช้ยาของคุณหมอก็คือปังเวอร์อ่ะลงอันนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงแก้มกันก็คือ Rare Beauty นั่นเองนะคะทุกคนอันนี้ก็ลงอยู่ใน Favorite นะคะมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ทุกคนเป็นเนื้อ creamy แบบนี้บางคนอาจจะใช้นิ้วเลยแต่ว่าส่วนตัวเราชอบใช้แปรงเพราะว่าไม่ชอบให้นิ้วเปรอะก็ใช้แปรงไปเลยถามว่าใช้ครีมกับแปรงได้หรอก็คือใช้ได้นะคะทุกคนก็จะแต้มๆไปอย่างนี้ คือเราชอบตัวนี้มากเพราะว่าพอมันเป็นแบบ creamy เนี่ยมันจะมีความธรรมชาติแล้วก็ติดกับผิวเราได้ดีนะคะแล้วก็หน้าจะมีความแบบฉ่ำๆอะดูไม่แห้งอ่ะไปต่อกันที่เดือนมีนาคมนะคะทุกคนก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างไม่มีอะไรอีกแล้ว <laughs> ว่าจะมีสักเดือนไหมวะที่มันมีอะไรเนี่ยก็เป็นเดือนที่เราได้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแจ้นะคะในวันที่5มีนาคมเนาะก็คือทุกคนที่แบบสนิทกับแจ้คือไปกันหมดเลย happy มากๆตอนนั้นมีความสุข happy มากแล้วก็ตัดไปเลยก็คือเดือนนั้นไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของแจ้นะคะเดี๋ยวลงแป้งต่อด้วยศรีจันทร์นะคะทุกคนเป็นแป้งฝุ่นนะทุกคนคิดดูว่าใช้แบบมันจะหมดแล้วคือต้องเคาะอย่างเงี้ย มันหมดแล้วทุกคนใช้แป้งฝุ่นหมดอะคิดดูแล้วกันอ่ะเราก็จะเบรกใต้ตาไว้ก่อนนะคะทุกคน ที่เหลือก็ลงไปตรงบริเวณ T-zone ต่างๆอ่ะมาต่อกันที่เดือนเมษาเดือนนี้มีอะไรเยอะแยะเกิดขึ้นมากมายพูดเลยว่าเป็นเดือนที่จำมาจนถึงทุกวันนี้นะคะก็คือในวันที่3เมษายนเป็นไงวันที่ก็คือจำแม่นเป็นวันที่ทางเรานั้นไม่ได้เที่ยวผับไม่ได้เที่ยวกลางคืนมันเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเพราะว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราไปเชียงใหม่แล้วมันเกิดคลัสเตอร์ที่เชียงใหม่แล้วก็เข็ดไม่ไปอีกเลยไม่ไปยาวเลยจนกระทั่งวันที่3เนี่ยก็คือก็ด้วยความที่แบบว่าไม่ได้ไปนานใช่ไหมแล้วคือวันนั้นก็รู้สึกว่าแบบมันยังไม่มีใกล้ตัวเราหรอกข่าวเนี่ยมันอยู่ไกลตัวเราอยู่อะไรเงี้ยก็เลยไปงานนิทรรศการน้องก่อนนะฮะแล้วก็ไปเข้าสารต่อกับเพื่อนเพราะว่ามันก็คือแบบไม่ได้เจอเพื่อนนานมากเป็นเพื่อนที่แบบเรียนนิเทศศิลป์มาด้วยกันนะคะก็โอเคไปปาร์ตี้ แต่ว่าเราปาร์ตี้แบบปลอดภัยนะก็คือหันหน้าเข้าหากำแพงเต้นกับตัวเองอะไรเงี้ยคือไม่คุยกับใครเลยไม่คุยกับคนแปลกหน้าไม่กินแก้วเดียวกับคนแปลกหน้าเลยแต่ว่า <laughs> กินแก้วเดียวกับเพื่อนชิบหาย <laughs> นั่นแหละทุกคนก็หลังจากกลับมาก็มีความแบบคิดหนึ่งว่ามันจะมีคนติดโควิดในนั้นปะวะแต่ก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกเพราะว่าตอนนั้นน่ะก็คือคนยังแบบเป็นไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มั่นหน้าไงสักพักไม่กี่วันต่อมาก็คือไปอีเวนต์เสร็จปุ๊บมีคนแจ้งว่าแบบคนที่ไปอีเวนต์น่ะแฟนเขาติดโควิดเขาเลยต้องกักตัวซึ่งอันนั้นจริงๆแล้วเราก็คือเป็นวงแบบวง3มั้งไม่แน่ใจน่าจะเป็นวง3หรือวง4เนี่ยทุกคนก็คือจริงๆแล้วก็คือสังเกตอาการถามว่าจำเป็นต้องกักตัวไหมก็กักก็ดีแต่ว่าถ้าคนที่เราไปเจอมาสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ติดอะเราก็ไม่จำเป็นต้องกักก็ได้ซึ่งตอนนั้นเขาไปตรวจมาแล้วเขาไม่ติดนะคะแต่เราก็เป็นบ้ากักตัวเพราะว่าตอนนั้นกลัวมากคือกลัวแบบเราไปเที่ยวมาด้วยเนี่ยก็เลยโอเคกักตัวเองแล้วกัน14วันนะฮะและแล้วในการกักตัวของเราก็เกิดผลเพราะเพื่อนฉันติดโควิดก็คือคุณไอด้านั่นเองนะคะคุณไอด้าติดโควิดค่ะในวันที่12เมษายนซึ่งเราก็โอเคกักตัวมาแล้วแบบว่าหลายวันอยู่เขียนคิ้วต่อแป๊บต่อไปนะคะเขียนคิ้วของโซยูว่านะคะทุกคนก็ใช้สีนี้สามารถไปดูคลิป review โควิดได้นะคะที่ช่อง Friendship High นะทุกคนเล่าแบบละเอียดยิบนะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงมาแต่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นก็คืออยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเครียดมากทุกคนเพราะว่ากลัวติดไงแล้วคือที่บ้านก็มีคนแก่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือในกลุ่มไม่มีใครติดเลยนะคะยกเว้นไอด้าก็คือคนซวย 2021 นะฮะก็คือทุกคนที่ไปเที่ยวกับไอด้าในวันนั้นอะไม่มีใครติดเลยอะยกเว้นไอด้า แล้วคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงฮิตของโควิดอะคือทุกคนรอบตัวที่แบบรู้จักใน Facebook ใน IG เนี่ยทุกคนคือติดโควิดกันแบบเยอะมากแบบเยอะสุดๆไปเลยค่ะทุกคน Everyday Look คิวของเราก็จะประมาณนี้นะคะบิดเบี้ยวนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างการกักตัวก็คือเราได้เจอกับนมข้าวนั่นเองนะคะ
แมวเข้าบ้านได้หนึ่งตัว มาจากไหนไม่รู้ เดินเข้าบ้าน เดินเข้าบ้านมาเลย กินอะไรไหมเดี๋ยวหาให้กินเนี่ย กินอะไรเปล่า น้องยังดูตัวเล็กอยู่เลยผอมมากด้วย ไปแต่ฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ
ก็คือน้องเป็นแมวจรเดินเข้ามาในบ้านเราใช่ไหมจริงๆมาหลายวันแล้วนะแต่ว่าเราอะมองไม่เห็นแต่แม่กับพ่อเราเห็นแล้วแม่กับพ่อเราไม่ชอบสัตว์ก็คือพยายามไล่น้องออกไปนอกบ้านแล้วเหมือนน้องปีนเข้ามาแต่น้องปีนออกไม่เป็นนะทุกคนก็เลยวนเวียนอยู่ในบ้านเราอะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบวันหลังๆอะที่โอเคตรวจแล้วไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยลงมาชั้นล่างก็คือได้พบกับน้องแมวตัวหนึ่งตอนตี 2นะคะซึ่งเราไม่ได้เจอด้วยนะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบคือเราลงไปหาอะไรกินนะทุกคนแล้วพี่ออก็เปิดกล้องวงจรดูเพื่อที่จะรู้ว่าอีตู่มันลงมากินอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นก็คือพี่ออชอบแบบชอบส่องว่าฉันกินอะไรชอบเปิดกล้องวงจรปิดสรุปเปิดปุ๊บนางโทรมาแล้วบอกเธอมีแมวอยู่หน้าบ้านนี่ก็เลยเปิดแล้วก็แบบ welcome น้องเข้ามาน้องก็คือฉลาดมากเดินเข้ามาหาแบบมาขอของกินอะไรเงี้ยเราก็เลยพูดกับน้องว่าแบบถ้าพรุ่งนี้ไม่ไปไหนเนี่ยจะเลี้ยงแล้วนะแล้วน้องไม่ไปไหนเลยทุกคนคือน้องแบบน่ารักมากคือจำได้เลยว่าตอนมาแรกๆคือนมข้าวตัวเล็กมากทุกคนเดี๋ยวแปะรูปคือตัวแบบผอมมากแล้วก็มีรอยแผลอะไรเงี้ยแล้วเราก็ ใจละลายใจนวยมากทุกคนคือแบบเราอยู่ชั้น2ใช่ปะแล้วแค่ทำอย่างเงี้ย วิ่งอ่ะคือวิ่งจากหลังบ้านมาหน้าบ้านแล้วแบบอยู่ชั้นล่างแล้วก็แบบมาเงี้ยวเงี้ยวมองหน้าเราแล้วเราก็แบบเธอทำยังไงดีหลังสรุปก็คือเลี้ยงเลย <laughs> ทุกวันนี้ก็คือหยิ่งผยองเรียกยังไงก็ไม่หันสมัยก่อนคือแบบแค่เนี้ยวิ่งวิ่งตาแตกเลยตอนนี้คือแบบว่าเรียกชื่อก็แล้วสั่นกระดิ่งก็แล้วก็คือมองเนี้ยเรียกอ่ะ อย่างเงี้ยอ่ะโอเคจบไปสำหรับเดือนเมษายนนะคะก็ต่อกันที่แต่งหน้าแต่งตาแต่งหน้าอยู่ด้วย Fenty Beauty นะคะเบอร์5นะคะทุกคนเป็นสีที่แบบที่สุดแล้ว palette นี้คือที่สุดใช้สีนี้ก่อนเลยนะคะไปต่อกันที่เดือนมิถุนายนนะคะทุกคนก็เป็นเดือนที่อย่างที่เราบอกว่าค่อนข้างที่จะเล่นใหญ่อีกแล้วเป็นปีแห่งการเล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นโตก็คืออยากแต่งหน้าเป็นฮาวนะคะก็เลยไปพักที่โรงแรมโทสกานาเขาใหญ่นะคะแล้วก็เอางานไปถ่ายนิดหน่อยนะคะคือแบบไม่ได้ถ่ายยิ่งใหญ่นะอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนก็พกกล้องไปแล้วก็ไปถ่ายแต่งหน้าเป็นฮาวนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเล่นในโรงแรมอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งก็คือออกค่าโรงแรมเองนะคะ พูดเลยว่าแพงมากแล้วก็คือต้องออกให้กับคุณเลขาแล้วก็เพื่อนๆที่แบบไปช่วยด้วยเนี่ยก็เลยออกให้ทุกคนเลยนะคะก็เลยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอยู่แล้วก็ยอดวิวฮาก็คือน้อยมากทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่าสนองนี้ตัวเองนะคะทุกคนแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะก็คือถัดไปเดือนกรกฎาคมเลยก็คือเล่นใหญ่อีกแล้วจ้าและไม่มีสปอนเซอร์อีกแล้วถ้าเป็นไรเอ่ยคลิปเล่นใหญ่บอกแล้วไม่มีสปอนเซอร์เลยค่ะคุณแม่เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็คือจะเป็นคลิปที่เราถ่ายแทยอนทุกคนคือแทยอนน่ะ comeback มาด้วยเพลง Weekend ใช่ไหมแล้วก็เราเนี่ยก็คือชอบมากเพราะว่าแบบเพลงพอน่ารักอะไรก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งหน้าเป็นแม่นะคะแล้วก็ไปติดต่อสตูดิโอไปก็คือโชคดีที่สตูดิโอเนี่ยเคยติดต่อเรามาให้แบบไปลองใช้สตูดิโอไหมก็เลยโชคดีที่โอเคได้สตูดิโอฟรีนะคะแต่ว่าพวกพ็อปพวกชุดอะไรเงี้ยก็คือสั่งมาเองนะต่อไปลงสีชมพูที่ใต้ตานะคะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าเพลง Weekend เนี่ยก็คือตอนที่เราแต่งหน้าด้วยความที่แบบเล่นใหญ่อีกแล้วอยากให้ต้นคลิปมีความเต้นเกิดขึ้นก็เลยมีการเขียน storyboard นะคะว่าแบบซีนไหนต้องทำอะไรบ้างก็คือตาแตกนั่งวาด storyboard ไปอีกนะคะให้กับคนตัดจะได้แบบง่ายๆนะคะอันนี้ก็ต้องชมด้วยนะว่าคนตัดก็คือเก่งมากก็คือเอิญนะคะเอิญเนี่ยก็คือเป็นคนตัดต่อเรียกได้ว่าคนแรกของเราถัดจากพี่ออสคือพี่ออสเนี่ยไม่นับว่าเป็นคนตัดต่อประจำ get ไปก็คือเป็นแฟนช่วยกันอะไรเงี้ยแต่คนที่เป็นคนตัดต่อคนแรกในชีวิตที่แบบเป็นคนนอกเลยจริงๆก็คือเอิญซึ่งเอิญก็อยู่มาแบบปีกว่าแล้วน่าจะปีเกือบปีครึ่งได้แล้วซึ่งเอิญทำงานดีมากทุกคนเอิญก็คือจบมาจากศิลปากรนะคะคือเป็นคนที่แบบตัดงานเก่งมากนี่กำลังคิดเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งไม่มีเอิญทำไงวะเนี่ย แต่งานดีมากงงคือแบบเรารู้สึกโชคดีมากที่ได้คนในทีมที่แบบดีมากไม่ว่าจะเป็นพี่ออสเองหรือว่าเอิญหรือว่าเนยที่เป็นเลขาหรือว่าก๊อตที่แบบว่าเป็นคนตัดต่ออีกคนนึงอะไรที่เพิ่งดีลงานกันใหม่เนี่ยก็คือทุกคนแบบตัดงานดีมากเราโชคดีมากต่อไปนะทุกคนใช้สีนี้ลงเป็นแบบ shimmer ใดๆต่อไปเดือนที่ peak มากๆเรียกได้ว่า peak ที่สุดในชีวิตแล้วก็ว่าได้นะคะก็คือเดือนสิงหาคมนะคะก็เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเลยก็ว่าได้นะคะอันนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะก็คือส่วนตัวเราแล้วเนี่ยซูมออก เรื่องนี้ต้องตั้งใจเล่าก็คือ เดี๋ยวก่อนนะขอลงอันนี้ก่อน <laughs> คนดูรุ้นและกูจะเล่าเรื่องอะไร Kiko Milano นะคะตัวนี้เป็นแบบ eyeshadow stick นะคะ453ลงไปที่ใต้ตาเป็น dolly eye นะฮะก็คือทุกคนวันที่3สิงหาคมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นวันที่เราต้องไปฉีดวัคซีนแต่ด้วยความที่เราอะนอนไม่หลับก็เลยลองไถดูซึ่งอันนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าส่วนตัวเราเนี่ยไม่รู้จักพ่อแท้ๆของตัวเองตั้งแต่เกิดนะคะก็คือเกิดมาเนี่ยติดต่อแม่อยู่แต่ว่าแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแม่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะแบบไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แต่ก็คุยกันตลอดซึ่งทุกวันนี้ก็คือเราอยู่กับตากับยายนะคะซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเราคือใครคือรู้แต่ชื่อนามสกุลใช่ไหมเคยพยายาม search Facebook หลายรอบมากๆเลยอะคือไม่ได้รู้สึกขาดนะคือเราโอเคมากกับครอบครัวของเราในวันนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์อะไม่ใช่พ่อแม่ลูกแต่มันคือครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็รักกันจริงๆอะไรบางคนอาจจะแบบมีแค่แม่หรืออาจจะมีแค่พ่อหรืออาจจะอยู่กับตากับยายแต่ว่าครอบครัวเขาแบบรักกันมากๆแล้วก็นับว่านั่นคือครอบครัวที่อบอุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเราอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องตามหาพ่อขนาดนั้นด้วยความที่เรารู้สึกว่าชีวิตตอนนี้เราโอเคมากๆแล้วแล้วก็อีกใจนึงก็คือมีความกลัวด้วยทุกคนเราไม่รู้ว่าพ่อเราเป็นคนยังไงเราไม่รู้ว่าครอบครัวฝั่งพ่อเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยก็เลยมีความแบบแอบกลัวในใจแต่วันนั้นก็คือลอง search ซึ่งจริงๆเรา search Google หลายรอบมากๆเลยทุกคนชื่อพ่อเราอะแต่เราไม่เคยเอะใจในกระทู้แรกก็คือเราอะ search ชื่อพ่อเราใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอหนึ่งกระทู้ที่แบบเราก็ได้เข้าไปในกระทู้กระทู้หนึ่งนะคะซึ่งเป็นกระทู้ที่พูดถึงนักเขียนท่านหนึ่งซึ่งเขาก็เล่าประวัติตัวเองออกมานะคะแล้วก็เล่ามาว่าเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เล่าว่าเป็นคนใต้นะอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้อะไรเงี้ยแล้วก็ เรียนวาดรูปเรียนที่เพาะช่างมาแล้วก็อยู่กับยายซึ่งเราอ่านประวัติแล้วแบบ มันเหมือนกับที่ยายกูเล่าให้ฟังเลยวะ <laughs> ตอนนั้นก็เริ่มตะกิดใจแล้วแบบเชื่อใช่ปะวะแล้วก็ดูรูปคือเราไม่เคยเห็นหน้าพ่อตัวเองเลยเว้ยแล้วก็ดูรูปแล้วก็แบบ หน้าเหมือนกูไหม <laughs> ก็น่าคิดกับตัวเองว่าเขาหน้าเหมือนเราปะวะอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นตอนแรกก็ลืมไปแล้วนะลืมทั้งวันเลยแล้วตอนคืนก็เลยไปถามยายว่าแบบเราเรียกยายว่าแม่นะคะเราก็เลยไปถามว่าแม่อันนี้ใช่พ่อหนูปะ โชว์รูปให้ดูแล้วแม่ก็แบบด้วยความที่มันผ่านมานานแล้วทุกคนเราเกิดมา25ปีอะจำหน้าพ่อเราไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ดูแล้วเขาก็แบบไม่แน่ใจนะแล้วเราก็เลยลองเล่าประวัติที่เขาเขียนในกระทู้นั้นให้แม่เราฟังอะไรเงี้ยแม่เราก็บอกว่าใช่ประวัติแบบนี้ใช่เลยก็เลยเริ่มเป็นนักสืบโคนันในวันนั้นนะคะทุกคนก็เลยเริ่มแบบโอเคไหนลองหาอีกสิคือตอนนั้นมันมีแค่กระทู้เดียวทุกคนแล้วก็มีแค่ชื่อแล้วก็ไม่ได้แบบมีเบอร์ติดต่ออะไรรู้แค่ว่าโอเคนามปากกาของพ่อเราคือชื่อนี้นะเขาเป็นนักเขียนที่แบบได้รางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยลองเอาชื่อเขาอะไป search เพิ่มเติมอะไรเงี้ยอ่ะก่อนที่เราจะไปเล่ากันต่อขอคั่นด้วยการกรีดอายไลเนอร์ก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะจาก Kiko Milano เหมือนกันนะคะทุกคนนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบนี้แล้วเราก็จะกรีดนะคะด้วยแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะทุกคนเราต้องเริ่มจากการดึงหนังตาก่อนแล้วก็กรีดแบบนี้ บางๆเลยนะคะส่วนหางตาเราก็จะกรีดตรงๆไปเลยแบบนี้นี่ทำให้ตาเราแบบยาวขึ้นนะคะ อ่ะประมาณนี้ทุกคนดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยมาสคาร่าที่ใช้ก็จะเป็นของ Maybelline ตัวนี้นะคะอ่ะเล่าต่อทีนี้ทุกคนเราก็เลยเริ่มสืบเรื่อยๆนะคะด้วยการที่ไป search อีกหนึ่งกระทู้ซึ่งเป็นกระทู้ที่ตามหาคนหายนะคะตั้งแต่ปี 51 ตั้งแต่ปี 51 แล้วคือนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีที่ข้างล่างนี่ก็คือเขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์กับชื่อไว้เราก็เลยลองเอาชื่อของคนนั้นเนี่ยไป search ดูนะคะก็ได้พบว่าเขาเป็นนักเขียนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามตามหา Facebook ของนักเขียนคนนั้นใช่ไหมคะก็โอเคได้เจอ Facebook แล้วก็ทัก Facebook เขาไปว่าแบบหนูคิดว่าหนูน่าจะเป็นลูกของคนที่คุณตามหาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแรกๆเขาก็แบบยังไม่ได้ตอบนะก็พอเขาตอบปุ๊บเราก็ดีใจมากอะไรเงี้ยแล้วเขาอ่ะก็ถามเรามาคำแรกเว้ยว่าแบบปานรู้ไหมว่ามีหนูอะไรเงี้ยคือพ่อเราชื่อปานเนาะซึ่งคำว่าปานเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อในกระทู้นั้นซึ่งมันเป็นประโยคที่ทำให้เรามั่นใจแล้วว่าโอเคสรุปแล้วเนี่ยคนนั้นก็คือพ่อเราจริงๆนั่นเองนะคะทุกคนตอนนั้นเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องร้องไห้กับเรื่องนี้เพราะว่าเราอะไม่ได้ผูกพันกับพ่อเลยแล้วเราก็เฉยๆมาตลอดคือไม่ได้รู้สึกว่าฉันเป็นเด็กที่แบบขาดความรักจากคุณพ่อไหนคือแบบไม่ได้เคยรู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตายายเราให้ความรักแบบเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้ปุ๊บเราก็เริ่มเซนซิทีฟฉันเริ่มร้องไห้ <laughs> ฉันก็มีความเริ่มร้องไห้แหละ ทีนี้เขาก็บอกว่าแต่ว่าปานเสียแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเครับได้ก็คือด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนานเราก็แบบพอที่จะทำใจไปแล้วว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอะไรก็คือสรุปเขาก็คือเสียไปแล้วนะคะตั้งแต่ปี51อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคไม่เป็นไรทำใจซึ่งก็เขาตอนนั้นเราก็ร้องไห้เป็นบ้าเลยนะคือแบบว่ามันร้องไห้ด้วยความดีใจทุกคนคือเราไม่เคยคิดว่าเราต้องมาร้องไห้กับเรื่องนี้แต่ว่าพอรู้จริงๆก็มันก็ปลื้มกับตัวเองทุกคนในที่สุดฉันก็รู้แล้วพ่อของฉันคือใครอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหมือนในละครไหมล่ะก็เลยได้รู้อีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเราก็คือมีน้องชายอีกหนึ่งคนเลยซึ่งเรารู้มาตลอดนะคือแม่เราเคยเล่าให้ฟังว่าพ่อเรามีน้องชายแล้วก็พ่อเราเคยเปิดโรงเรียนสอนดนตรีอยู่ที่ภาคใต้นะคะเราก็เลยลองไปสืบอีกเพราะว่าเผื่อว่าจะได้คุยกับน้องชายของพ่ออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบถูกคอเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงเล่นดนตรีเนาะพอรู้ว่าเขาเปิดโรงเรียนสอนดนตรีอะไรเงี้ยก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ลอง search ชื่อดูแล้วเนี่ยก็ค้นพบว่าเสียไปแล้วอีกหนึ่งคนนะคะเราก็เลยแบบโอ้เสียอีกแล้วเหรอคือจะได้เจอญาติไหมวะชาติเนี้ยเพราะว่าตัวนักเขียนที่รู้จักกับพ่อเราอะเขาก็ไม่รู้จักญาติของพ่อเราเลยคือรู้แค่ว่าโอเคพ่อเรามีน้องชายเคยคุยกันแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็โอเคไปตามหาน้องชายพ่อจนเจอนะคะก็ได้ค้นพบว่าน้องชายของพ่อเราก็คืออาของเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นมือกลองให้กับศิลปินที่ดังมากๆท่านหนึ่งในประเทศไทยขอไม่พูดชื่อแล้วกันเนาะแต่ว่าก็เสียไปแล้วนะคะเขาเสียไปตอนต้นปี 2020 ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนเราหดหู่มากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่ปีเดียวเอง เราก็จะได้คุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละทุกคนโชคชะตาก็คือเล่นตลกกับฉันก็คือสูญเสียคุณอาและคุณพ่อนะคะไปแล้วนะคะแต่เราก็ภาวนาว่าขอให้แบบย่าของเรายังอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากเจอญาติฝั่งนั้นจริงๆเราก็เลยทักไปใน Facebook โรงเรียนสอนดนตรีของอาของเรานะคะซึ่งตอนนี้อาเราไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วนะคะก็คือเขาออกมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ทักไปเผื่อฟลุกเผื่อแอดมินจะรู้จักอาของเราบ้างเลยก็เลยทักไปแอดมินเขาก็บอกว่าเฮ้ยรู้จักแต่ว่าอาเราอะเสียไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรค่ะพอจะมีเบอร์ติดต่อของแบบคุณย่าหรือว่าคุณแม่ของอาของเราไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เบอร์มาซึ่งระหว่างนั้นก่อนที่จะได้เบอร์เราทักไปหาคนในวงของอาของเราอะวงดนตรีของเขาอะทักไปหาว่าแบบพอจะมีเบอร์ติดต่อย่าไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยก็ได้มาจากโรงเรียนสอนดนตรีที่อาเราเคยดูแลอยู่อะไรเงี้ยก็เลยได้ทักย่าไปนะคะซึ่งเราอ่ะก็ลุ้นมากเว้ยเฮ้ยอันนี้คือ review ปี 2021 หรือว่า review ชีวิตตัวเองวะคือนานมากกับเดือนเมษาเพราะว่าเดือนอื่นไม่มีอะไรแล้วนะนั่นแหละทุกคนเราก็เลยทักย่าเราไปอะไรเงี้ยก็เราลุ้นมากว่าย่าจะเชื่อไหมว่าเราคือลูกของเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเรื่องมันนานมาแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าย่ารู้ไหมว่าเรามีเราอยู่ในโลกนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือทักไปย่าก็บอกว่าแบบให้โทรมาเลยลูกเลยก็คือโทรปุ๊บคุณย่าก็คือดีใจมากแล้วก็เชื่อสนิทใจเลยว่าเราคือลูกของลูกชายของเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเห็นหน้าก็คือแบบไม่ต้องสืบไม่ต้องดูอะไรเลยเขาบอกว่าหน้าเราเหมือนพ่อมากคือทุกคนเราจะบอกว่าเราหน้าไม่เหมือนแม่เลยคือทุกคนพูดกับเรามาตลอดชีวิตว่าเราหน้าเหมือนพ่อแต่เราอ่ะไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยไงเราเคยนั่งจินตนาการแบบพ่อเราจะหน้ายังไงวะอะไรเงี้ยแบบหน้าเหมือนตอนเราใส่วิกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยได้ไปเจอกับย่าของเราตัวจริงนะคะก็คือย่าก็เข้ามากอดเราแล้วก็แบบร้องไห้แล้วก็ดีใจมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเหมือนได้แบบลูกเพิ่มคือด้วยความที่ย่าเราก็สูญเสียลูกไปทั้งสองคนเลยอะไรเงี้ยนะคะเขาก็แบบเหงาทุกคนพอมีเราขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนทำหน้าที่แทนพ่อของเราอะไรเงี้ยวันแม่เราก็ส่งขนมไปให้เลยเขาก็ดีใจมากเขาก็ส่งข้อความมาแบบว่าแบบดีใจที่สุดในรอบ10 ปีเลยอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปเจอกับญาติฝั่งพ่อของเรานะคะจะบอกว่าญาติฝั่งพ่อคือแบบดีมากทุกคนคือทุกคนต้อนรับเราแบบดีมากๆคือทุกคนแบบเราจำได้ว่าวันที่เราเข้าไปในบ้านของญาติฝั่งพ่ออะทุกคนแบบมากันเยอะมากแล้วก็ยืนเรียงแล้วก็แบบแนะนำว่าแบบใครเป็นใครแล้วต้องเรียกใครว่าอะไรบ้างไงเราทุกคนก็คือบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหน้าเหมือนพ่อมากเลยอะไรเงี้ยแบบเหมือนอย่างกับแฝดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปเราก็แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจมากเราอบอุ่นมากเลยอะเราเข้าไปแล้วแบบนี่คือแบบครอบครัวใหม่จริงๆอะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคนก็คือเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะก็ได้ค้นพบว่าพ่อของตัวเองคือใครแล้วก็ได้รู้จักกับญาติฝั่งพ่อแล้วแล้วก็ญาติทุกคนก็คือแบบน่ารักมากต้อนรับเราแบบดีสุดๆไปเลยถึงแม้ว่าแบบเราจะแบบว่าเป็นใครก็ไม่รู้ที่อยู่ดีก็โผล่มาแล้วบอกว่าฉันคือลูกของลูกชายของคุณค่ะอย่างเงี้ยเข้าใจปะ <laughs> คือถ้าเป็นในละครแม่งคงเป็นซีนที่แบบคุณแม่คงแบบงงว่าแบบเธอเป็นหลานของฉันเหรออะไรเงี้ยแต่ชีวิตจริงก็คือทุกคนแบบน่ารักมากแล้วทุกคนก็คือรู้นะคะว่าพ่อของเราอ่ะมีเราแต่เขาแค่ติดต่อฝั่งแม่เราไม่ได้เนี่ยก็เลยแบบพอเขารู้ว่ามีเราอยู่ทุกคนก็โอเคน่ารักต้อนรับเราอย่างดีนะคะให้ของขวัญให้ขนมมากินอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสั่งกับข้าวมาให้เรากินอะไรเงี้ยแบบโอ๊ยแกน่ารักมากเลยอ่ะคือไม่เคยรู้สึกว่าการแบบว่ามีครอบครัวเพิ่มมันดีขนาดนี้ <laughs> นั่นแหละทุกคนความมีของเดือนสิงหายังไม่หมดไปนะคะก็คือเลขาติดโควิด เลขาที่อยู่ด้วยกันข้างๆทำงานด้วยกันติดโควิดค่ะแต่ว่าความโชคดีก็คือเลขาเราติดในช่วงที่แบบอยู่ห่างกับเราพอดีแต่เรากักตัวครบ14วันนะคะก็คือไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ติดโควิดซึ่งคาดว่าเลขาเราติดหลังจากที่แบบหยุดจากเราไปเนี่ยก็คือเราก็เลยโชคดีไปที่ว่าไม่ได้ติดมานะทุกคนหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็มาพีคอีกทีนึงก็คือเดือนตุลาคมเพราะว่าฉันตัดผมค่ะทุกคนก็คือตัดผมสั้นเลยเป็น Talk of the Town ของทุกคนว่าแบบมึงทำอะไรมึงตัดผมทำไมทุกคนก็คือด่าแต่ว่าทุกคนก็คือแบบโอเคลุคนี้ก็คือปังเพื่อนทุกคนก็คืออวยยศนะฮะต่อไปทาลิปก่อน1นะคะของ 4U2 นะคะรุ่น Harder 406 นะคะกับ 401 ทาด้วยกันทา406 ก่อนแล้วก็เดือนตุลาคมเนี่ยนะคะก็คือได้มีการไป meeting กับพี่ๆยกกำลังนะคะที่หัวหินก็คือ happy มากทุกคนก็คือนิสัยดีมากๆนะคะไม่ว่าจะแบบพี่ว่านธนกฤษพี่ส้มมาลีพี่ซอฟปอมพี่ๆเทพลีลาอะไรเงี้ยทุกคนก็คือน่ารักกับเรามากๆเลยแล้วก็เดือนตุลาคมอีกหนึ่งอย่างที่ happy มากก็คือเปิดช่องใหม่กับเพื่อนเรานะคะทุกคนก็คือ Friendship High ไปติดตามกันได้ช่องนั้นก็จะมีความไร้สาระใดๆมีความขายขำขายตลกมีความหยาบคายนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นเดือนตุลาคมที่แบบได้เริ่มทำงานใหม่ๆเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าก็เข้าไปอยู่ในช่องยกกำลังเต็มตัวเนาะขอบคุณพี่เหว่งด้วยนะคะที่ชวนเราไปก็ happy มากได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบหลุดจาก comfort zone ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมเลยแต่ว่าพออยู่ช่องยกกำลังก็คือต้องทำทุกอย่างที่ตัวเองไม่ชอบนะคะเป็นการหลุดจาก comfort zone ตัวเองแบบสุดๆไปเลยทุกคน และนี่ก็คือ นมแก้วที่เข้ามาตอนเรากักตัว ไม่เอาไม่เอานอนด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอคะนมแก้ว นมข้าวมองพ่อที่อยู่ข้างล่างนี่ทุกคนคิดดูดิว่าเราเลี้ยงตั้งแต่แบบตัวผอมแห้งจนตัวเนี้ยมันอ้วนมากเลย ไอ้อ้วน มองหน้าเลยทุกคนต่อก็คือต่อไปก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะได้ไปร้องเพลงกับพี่สงกรานต์จ้า ก็ขอบคุณพี่สงกรานต์มากๆนะคะที่ชวนเราไปร้องเพลงก็ดีใจมากก็คือได้ไปร้องเพลงดอนของฮาวาซากับโลโคนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนขอเพิ่มสีลิปนิดนึงด้วยซูเปอร์มัมนะคะ Glossy เบอร์09ตรงนี้เพิ่มความแดงๆนิดนึง เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการร้องเพลงก็ว่าได้ทุกคนเพราะว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็คือนอกจากมีคลิปของพี่สงกรานต์แล้วเนี่ยก็คือมีคลิปที่ไปร้องเพลงที่ Wake Studio ด้วยนะคะไปดูกันได้เพลงไม่มีสิ่งไหนต้านอยู่หรอกความรัก <laughs> ชื่อเพลงยาวเนาะก็คือเพลงไม่มีสิ่งไหนนะทุกคน
ไม่มีสิ่งไหนต้านอยู่หรอกความรักแม้ใจ
แล้วก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็คือเดือนธันวาคมก็เป็นเดือนที่แบบว่าเดือนแห่งวันพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ชวนญาติๆฝั่งพ่อเรามากินข้าวที่บ้านนะคะแล้วก็ได้มีการจับฉลากกับพี่ๆกับเพื่อนๆทุกคนได้เขาดาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน happy มากเลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะที่มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวไฮไลท์หน้าหน่อยนะทุกคนใช้ DDC นะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้นะคะและนี่ก็เป็น everyday look ของเราจริงๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็คือทุกวันที่ออกจากบ้านที่แบบรู้สึกว่าอยากสวยหน่อยก็จะแต่งประมาณนี้นะคะแบบเบาๆเบานะอันนี้คือเบาแล้วนะทุกคนก็เป็นลุคที่แต่งแล้วมันดูแบบดูไม่โทรมเนาะอะไรอย่างงี้ทุกคนก็ เดี๋ยวขอไปทำผมแป๊บโอเคทุกคน finish look ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มีความใส่วิกด้วยเพราะรู้สึกว่าเพราะว่าปีหน้าจะพยายามไว้ผมยาวแล้วทุกคนจะไม่ตัดผมแล้วสาบานว่าจะไม่ตัดผมแล้วจริงๆนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่อีกรอบนึงนะคะทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่แต่ก็ขอให้ในปีนี้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ติดโควิดนะคะขอให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงมากๆแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขอให้ปังๆขอให้มีเงินเก็บเยอะๆเลยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ